สวัสดีครับทุกคนพบกับ bangsaenAI Metaverse อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพบกับมิติใหม่ของการรีวิวสินค้าครับ ซึ่งเราก็จะรีวิวกันใน Metaverse นะครับ และก็นี่นะรองเท้า Skechers Monster with Air Cool Memory Foam นะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยว่ามันสวยงามแค่ไหน อ่า ผมก็แกะกล่องกันเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆเลย มาแล้ว นี่ โอ้โห มันเป็นรองเท้าแบบที่สวยมากๆเลยนะ แล้วก็ผมซื้อมันได้ในราคาที่ถูกมากเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ ให้ดูเลย สวยมากๆเลย นี่เป็นยังไงฮะ นี่ โอ้โห ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะ ผมว่าตอนนี้มันเป็นสินค้าลดราคา ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องรีบไปที่เซ็นทรัลเลยนะฮะ เพราะว่าผมซื้อมาจากเซ็นทรัลชลบุรี มันเป็นอะไรแบบที่ถูกใจมากๆเลยวันนี้ผมเดินไปตามหารองเท้านะ มีมีหลายแบบนะ แต่ว่าผมไปสะดุดตาก็คือคู่นี้นะครับ เป็น Memory Foam นะของ Skechers นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใส่ทั่วไปของผมเนาะ ไม่ได้เอาเป็นรองเท้ากีฬานะครับ รองเท้ากีฬาเรามีอยู่แล้วนะ แต่ว่าต้องการใส่คู่กับชุดยีนของผม ซึ่งผมก็ตามหารองเท้านะที่มันจะแมทกับชุดยีน และก็มาเจอตัวนี้เลยครับ ตัว Skechers Memory Foam อ่า ให้ดูนี่ Skechers Memory Foam นะครับ ก็สวยงามนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็รีบไปหานะครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะ ผมได้มาในราคาลดราคานะครับ จาก สองพัน กว่าบาทนะ เหลือประมาณ หนึ่งพัน บาทนะ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะ แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามฮะว่าผมจะมีสินค้าอะไรที่มาแนะนำนะ อันนี้คือไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับ ก็คือทำให้ทุกคนดูเฉยๆนะว่า อ่ะโอเค เรารีวิวสินค้าใน Metaverse เนี่ย รีวิวยังไงนะ ก็จะเป็นมิติใหม่นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สวยงามมากๆแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามสินค้าตัวต่อไปกัน สวัสดีครับ